KRONOFORM ของเล่นจากทาคาระที่ Hasbro ซื้อมาขายในแบรนด์ของ Transformers หลังจากที่ซีรีส์ประสบความสำเร็จเกินคาด Hasbro ก็ไล่ซื้อลิขสิทธิ์ของเล่นอื่นๆของทาคาระในช่วงเวลานั้นนำเข้ามาขาย โดยสินค้าในรายนี้เป็นการนำสิ่งของเครื่องใช้ ที่สามารถใช้งานได้จริง มาทำเป็นหุ่นยนต์แปลงร่าง โดยมีแนวคิดแฝงในการหลอกล่อให้ผู้ปกครอง ซื้อของใช้จำเป็นให้กับเด็ก โดยทำเนียนว่ามันเป็นของเล่น แต่ก็ใช้ประโยชน์ได้จริง ไม่ได้ไร้สาระ โดยสินค้าหลักที่นำมาขายเป็นสินค้าทั่วไป จะประกอบด้วย Auto Scepter สามารถแปลงร่างเป็นนาฬิกาข้อมือดิจิตอล 5 ฟังก์ชัน ที่สามารถบอกได้ทั้งวัน เดือน ปี นาที และวินาที และแปลงร่างเป็นรถยนต์ที่น่าจะเป็นยี่ห้อคาเมโรไม่ก็ทรานแอม ดีเซปเตอร์สามารถแปลงร่างเป็นนาฬิกาข้อมือดิจิตอล 5 ฟังก์ชัน และเป็นยานบินที่มีหน้าตาคล้ายนกได้ และคานทอแปลงร่างเป็นนาฬิกาดิจิตอลและเครื่องคิดเลขที่ใช้งานได้จริง แม่งใส่โกงข้อสอบได้เลยนะเนี่ย สมัยนี้มันใช้ได้ด้วยเหรอ หลังจากนั้นก็มีสินค้าอื่นๆตามมา ทั้งตัวใหม่และตัวเดิม แต่repaint อีกหลายรายการตามถนัด และยังนำกลับมาขายใหม่ได้เรื่อยๆ ในหลายๆ โอกาส เป็นอีกหนึ่งสินค้ามายาที่หายากจากยุค 80